เห็นไหมครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันในช่วงเย็นๆแล้วกันไม่บ่ายแล้วนะสำหรับตอนนี้นะครับมิกกี้แต่รถสวยนะครับกับรถที่อยู่ด้านหลังของผมนะฮะวันนี้นะครับกับอีกหนึ่งคันที่พร้อมส่งงานแล้ว แต่ว่าท่านลูกค้าจะมารับกันอีกทีมาวันจันทร์แล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้ฝนฟ้าตกนะครับ ก็จะปล่อยไว้ที่ร้านก่อนให้น้ำยาเนี่ยเซ็ตตัวได้ดีเลยนะครับ อันนี้นะครับพาดูข้างหลังผมครับ Toyota Crown นะฮะคันนี้นะครับเคลือบแก้วใน step Mega Ceramic Pro Plus นะฮะ หลายๆคนคงงงนะว่ามันคือ step ไหนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราตั้งใจลง Alpha Graphene ก่อน 1 เบอร์นะครับ แล้วก็ลง step Mega Ceramic Pro กันอีก 1 ชั้น เพื่อให้สีผิวเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้น แบบผิดหูผิดตา เพราะว่าสีดำเนี่ยมันมีอะไรที่พิเศษมาก แล้วก็ท่านลูกค้าคนนี้บอกเลยว่าเป็นคนพิเศษของผมเลยนะครับ ผมก็เลยลงให้เต็มที่เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะ ทำโปรแกรมที่มากกว่า ที่เรามีนะครับ ผมสามารถรังสรรค์ได้ทุกอย่างเลยนะสำหรับตอนนี้นะ ที่อยู่เห็นนะตอนนี้นะคือรถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมส่งงานนะครับ แต่ว่าลูกค้ายังไม่มารับนะครับ กับรถ Toyota Crown ที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยค่อนข้างหาดูได้ยากมากนะครับ เป็นโมเดลที่ไม่ค่อยเห็นอยู่ในประเทศไทยนะครับ หลายๆคนก็จะบอกได้เลยว่าอาจจะไม่ค่อยเห็นตัวนี้ดูดีอาจจะคล้ายๆว่า Mark X นะครับไม่ใช่นะฮะอันนี้คือ Toyota Crown คือรถหรูของ Toyota นี่เองนะฮะอีกหนึ่งก็ Lexus แล้วแต่ Lexus ก็คืออีกหนึ่งแบรนด์อันนี้คือ Toyota นะครับอันนี้คือ Toyota นะครับพามาดูกันด้านหลังนะฮะสำหรับ คันนี้นะครับโปรแกรม Mega Ceramic Pro Plus นะฮะกับ เวลาในการทำงานประมาณ 2-3 วันนะฮะก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องทำการเตรียมผิวก่อนหน้านี้หลายๆคนจะเห็นนะว่าคันนี้มีการทำสีมาแล้วรอบคัน แล้วก็คันนี้เคยเคลือบกับเรามาแล้ว 2 ครั้ง ครั้งนี้เป็นการเคลือบครั้งที่3นะฮะซึ่งการเคลือบครั้งที่3เนี่ยทำสีใหม่มาทั้งคันนะก็เหมือนทำเริ่มการเคลือบใหม่นั่นแหละนะครับเราก็ต้องทำการเตรียมผิวก่อน แต่ว่ารถไม่ใช่เหมือนป้ายแดงนะครับจะมีรอยนะครับ โฮโลแกรมเกิดจากใบขัดของอู่สี หลังจากการทำสีเรียบร้อยแล้วมันต้องขัดสีก่อนนะครับ เราต้องเคลียร์ รอยนั้นให้หมดก่อน ก่อนที่เราจะเคลือบอะไรใดๆก็ไป รวมถึงการติดฟิล์มแต่กันรอยหรือเคลือบเปลี่ยนสีรถด้วยก็ตามนะครับ อันนี้กระบวนการนั้นน่ะเรียบร้อยสวยงามดีแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเคลือบทั้งหมดคันนี้เคลือบหมด3รอบนะครับ ขัด2รอบนะครับ 2-3 รอบอะบางจุด3รอบอะนะครับ ออกมาได้สวยงามขนาดนี้นะ Toyota Crown นะฮะคันนี้ขอบคุณท่านเจ้าของรถคันนี้มากๆครับที่ให้ความไว้วางใจกันอีกหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็ที่บ้านเนี่ยเคลือบทุกคันเลยขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะกับรถคันนี้จะบอกได้เลยว่าลูกค้าเจ้าของท่านจะรักมากๆนะครับที่จริงท่านเจ้าของรถเนี่ยรักรถทุกคันนะถ้าไม่รักเนี่ยบอกเลยว่าคงไม่มาเคลือบแก้วกับร้านผมแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ผมขอส่งงานกันตรงนี้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูงานกันอีกหนึ่งคันตอนนี้กำลังเคลือบอยู่นะครับตอนนี้นะครับ Toyota Crown เนี่ยสวยงามมากๆใครไม่เคยเห็นนะ ก็ลองหาดูตามท้องถนนนะหรือว่าถ้าจะให้จะดูเนี่ยก็มาดูก่อนวันจันทร์นะครับก็จะมีให้ดูอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ ผมขออนุญาตพาไปดูงานกันอีกหนึ่งคันนะฮะที่กำลังทำอยู่ณตอนนี้นะครับก็เป็นรถ Mercedes-Benz นะครับ CLS 250 นะครับแล้วก็เป็นการเคลือบครั้งที่ 3 เหมือนกันนะการเคลือบครั้งที่ 3 เนี่ยก็ ไม่ธรรมดาคล้ายๆกันแต่ว่าคันนี้ลงอัลฟากราฟีนนะครับแล้วก็ตัวสีเนี่ยทำมาแล้วสักระยะหนึ่งขัดแล้วก็ จบง่ายแต่ตอนนี้รถคันนี้เป็นรถสีขาวนะฮะก็จะบอกว่าค่อนข้างมันเงาเลยทีเดียวเห็นปะสวยงามนะครับสำหรับตรงนี้ห้องที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้คือห้องอบอินฟราเรดของผมนะครับแล้วก็สามารถทำงานเคลือบแก้วได้ด้วยนะครับตอนนี้นะครับเคลือบเบอร์ที่2อยู่นะครับแล้วก็กำลังอีกสักครู่หนึ่งน่าจะได้อบอินฟราเรดกันแล้วนะฮะเพราะว่าตัวนี้นะครับอัลฟากราฟีนนะใช้เวลาในการทำงานน้อยกว่าแต่มีความแข็งแรงที่มากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะอย่างไรก็ตามนะครับแนะนำว่าควรจะไม่โดนนะครับน้ำฝนหรือมลภาวะใดๆประมาณ24 ชั่วโมงหรือ1วันนั่นเองนะฮะคันนี้นะครับก็ จะส่งได้จริงๆนะประมาณพรุ่งนี้นะครับ ถ้าตอนเย็นลูกค้าบอกว่าถ้าฝนมันตกลูกค้าก็ไม่รับไม่เป็นไรครับที่ร้านเราจะมีห้องเอาไว้รองรับรถลูกค้ากันดั่งเนืองแน่นอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคันนี้คันเดิมนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่3เคลือบแก้วกับเราทั้งหมด3ครั้ง maintenance ไม่นับนะครับ maintenance ไม่นับเคลือบแก้วครั้งนี้ครั้งที่3แล้วก็เลือกอัลฟากราฟีนนะฮะอัลฟากราฟีนนะครับเป็นวัสดุศาสตร์ใหม่นะครับที่มีความแข็งมากกว่านะครับเคลือบแก้วหลายสิบเท่านะครับแล้วก็ตัวโมเลกุลของน้ำยาเคลือบแก้วเนี่ยมีความเล็กทำให้สีผิวเนี่ยมีความตึงผิวมากขึ้นน้ำยาเคลือบแก้วของเราทุกตัวนะเบอร์เริ่มต้นน่ะเผาไม่ไหม้นะครับอันนี้บอกได้เลยนะไม่เหลืองไม่เหลืองเผาไม่ไหม้ถ้าอยากรู้อยากทดสอบมาทดสอบที่ร้านผมเผาให้ดูเลยนะอันนี้ของจริงนะถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ท่านดูนะว่าน้ำยาเคลือบแก้วของเราเบอร์แรกอ่ะทำให้สีผิวมีความแข็งแรงขึ้นแน่นอนนะฮะแล้วก็หลายๆคนถามมาว่าแล้วมันจะเหลืองไหมนะครับผมบอกเลยว่าไม่เหลืองแล้วมันจะติดไฟไหมไม่ติดไฟนะครับเผาไม่ไหม้นะครับผมบอกเลยว่าเผาไม่ไหม้น่าจะละลายเลยไม่มีการติดไฟเกิดขึ้นนะครับถ้ามันแห้งแข็งตัวแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะ สวยงามมากๆครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็คงจะได้อบอินฟราเรดนะครับตอนนี้สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะ ตรงประตูมีรอยน้ำยานิดนึงอ่ะ ถ้ามองจากมุมนี้จะเห็นนะในมุมในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะ น่าจะมีเซอร์ไพรส์กันอีกนะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมขออุบไว้ก่อนว่ามันคืออะไรนะครับแล้วก็หลายๆคนนะครับที่สนใจทำการเคลือบแก้วหรือดูแลรักษารถก็ตาม ไม่ได้เพียงแต่เพียงเคลือบแก้วที่ร้านจะไม่มีแต่เพียงเคลือบแก้วนะครับอาจจะเป็นในส่วนของติดฟิล์มแต่กันรอยเราก็มีนะครับภายในก็มีติดฟิล์มกระจกก็มีนะครับสำหรับใครที่กลัวว่ากระจกแตกนะครับเรามี Exo Shield นะฮะเป็นฟิล์มกันกระจกเป็นฟิล์มกันหินที่กระจกนะครับ ก็มีบริการแล้วด้วยเช่นกันนะครับตอนนี้นะครับ แล้วก็ อีกสักครู่หนึ่งน่าจะมี เซอร์ไพรส์ให้หลายๆคนได้เห็นกันอาจจะส่งเป็นรูปให้ดูนะครับว่ามันคืออะไรนะครับสำหรับวันนี้นะมิกกี้เสียรถสวยขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านมากครับที่ให้การรับชมรับฟังกันมาโดยตลอดวันนี้สวัสดีครับ